สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้อง
ชื่อก็งาม นามก็เพราะอยู่ดอก สวยอยู่ ยิ้ม คือว่านางรับแขกอยู่นะ หน้ารับแขกดีอยู่ นางยิ้มเป็น
หน้ารับแขกอยู่ว่าซั่น
หน้ารับแขก
เอา หน้ารับแขกอยู่ว่าซั่นพี่น้อง
หน้าเราสิเป็นคนหน้ารับแขก เวลาไปเวลามากะนางสิยิ้ม รู้จัก เขาเอิ้นว่าหน้ารับแขก การไปการมารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่
จักไปมาจั่งใดนี่ก็ได้ ลูกทักหาก็บ่อ่านบ่เบิ่งบ่
ผมไปกับพ่อแหลม
โอ้
นี่ติ บ่าวตุ้ย นี่ติอันผู้ที่อันว่าน่ะ
กะนางเบิ่ง น้องดูหมดแหละ
บ่
ตอนแรกนางไม่รู้จักว่าแม่สุภาพคือใคร ย่าสุภาพคือใคร
บ่รู้จัก
นี่แหละ
บ่ได้มา
มาใหม่ก็ธรรมดา
มาใหม่
ค่ะแม่ หนูเคยเห็นหน้าแต่ว่าหนูบ่ทันได้
นี่แหละอีแม่ใหญ่เด้อนี่
บ่ลึง บ่ลึง บ่เคยรู้จัก บ่เคยสัมผัส
แม่น
ว่าเป็นไผแม่นบ่
นี่แหละแม่ตะโพใหญ่
แม่ตะโพใหญ่
แม่
นี่แหละ
เอามาฝากเป็นลูกเป็นเต้า
ผู้ตั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้กกผู้เฒ่าก็คือพ่อสงกรานต์ นามวงศา แม่สุภาพ นามวงศา นี่แหละ ผู้ให้ต้นกำเนิดคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำเพลิน เดี๋ยวนี้ก็คือว่านั่นล่ะ ลูกเต้าใหญ่แล้ว เฮาก็ให้ลูกเป็นผู้บริหารแทน เฮาเฒ่าแล้ว เฮาก็อยู่ตามผู้เฒ่านี่แหละ ก็อยู่ไป
ก็ไปคือเก่า มื้อใดใกล้ๆ ก็อยากไปคิดฮอดก็ไปหาลูกหาเต้าคือเก่า
คืออยู่เบื้องหลัง ก็เบิ่งลูกเบิ่งแยงลูกหลานเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานคือเก่านั่นล่ะ ลูกหลานก็เฮ็ดเอา อันใดสิดี อันใดสิโด่งสิดังอะ ก็ตั้งใจเฮ็ดเอาล่ะ เป็นตาคืออยู่ดอก เพราะว่านางยิ้มดี นางน่ารับแขก <laughs> หน้าตา
คุณแม่บอกว่าน่ารับแขกอะ เอาเป็นลูกเป็นเต้าเบิ่งแยงเบิ่งกันไป
เป็นลูกเป็นเต้าเลยเด้อ
อันมาขอเป็นลูกเป็นเต้า บ่แม่ขอเป็นพ่อเป็นแม่
โอ้ย อย่าว่า
โอ้ย อย่าว่าเถอะแม่เอ้ย
เอานี่ล่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เอา คือว่าหันทางนั้นออกมานี่ งาม โอ้ หันออกมา ทางนั้นแล้วก็ถ่าย เออ กับ
ถ่ายให้หน่อย
ถ่าย
จะถ่ายลงของแม่แล้วเนี่ย กล้องนี้นะ หนึ่ง สอง แม่หันมาหน่อย
เป็นลูกเป็นเต้าเนี่ย เบิ่งแยง
มาขอเป็นลูกเป็นเต้าเอา
ลูกก็มาได้ประมาณ 10 11 12 มื้อแล้วล่ะแม่ แต่ว่าบ่ได้ทันได้มีโอกาสมาไหว้มากราบมาคารวะแม่
เดี๋ยวนี้ก็พักอยู่นี่เด้ อยู่โดมซ้อมอยู่นำเขาแม่นบ่
แม่นจ้ะ ติดซ้อม
เกิดวันหยังอีหล่ะ
หนูเกิดวันศุกร์
ประมาณกี่ปี
26 ปี
อ๋อ 26 ปีก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้อยู่ดอกเนาะ รับผิดชอบการงานทุกอย่างก็รู้จัก แกก็สิผ่านประสบการณ์มาหลายแล้วล่ะเนาะ เพราะว่าอายุปานนี้ก็ถือว่าพอดีพอดีนั่นแหละ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้ คือเฮาอะไปไสมาไสก็ดูแลตัวเองได้จั่งซี้นะ ก็ดีอยู่ โอเค
แม่ แม่ เอาจักหน่อยเด้อแม่ แม่ อันนี้เด้อ น้ำหวานสุปรียา แม่มักแม่จ้างเด้อ สิถ่ายเรียวเด้อ เดี๋ยวจะพอเด้อ เอาหนึ่ง ลูกหลานมาเด้อ เอาหนึ่ง สอง ไป
นี่ล่ะ
นี่ล่ะ
น้ำหวานอะไรนะ น้ำหวานสุปรียา
น้ำหวานสุปรียา
แม่มักแม่จ้าง
บุ้ย ดีละ
แม่จ้าง
แม่มักแม่จ้าง
แม่มักแม่จ้างอีหล่าเด้อ
นี่ล่ะ เพิ่นเว้าในคลิปเพิ่นอยู่
สวย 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 นี่ขนาดบ่แต่งโตก็สวยส่ำนี้ เสื้อแต่งโตนี่สุดยอดเลยเห็นในคลิปแล้ว
สุดยอด
นางเลิศมาก
นี่
เลิศมาก
ออจับออซุ่มเด้อ ได้พรจากแม่แล้ว
ถ้าคุณแม่พูด ถ้าคุณย่าพูดบอกเลย
โอ้ย
โอ้ย บ่มีคิ้ว อีหลี บ่มีพลาด แม่มัก
ขออย่างเดียว แม่จ้าง ให้ตัวเองเนี่ยคิดดีทำดี ฮู้จักครูบาอาจารย์ ฮู้จักพ่อ ฮู้จักแม่ ฮู้จักเคารพ ไปลามาไหว้ ดีเบิด อยู่ไสก็ดี
ว้า เด้อลูกเด้อ รับเอาลูก รับเอา
อย่าคิดว่า เอ้ย คันมาแล้ว แต่มาใหม่ๆ เนี่ย มาตั้งแต่พุ้นละไหว้ มาแต่พุ้นละตอบหมอบตอบขา มาบัดพ่ออัน
เด่นแล้วดังแล้ว
เออ เป็นตัวดีตัวเด่นแล้วดังแล้ว บัดนี้ อุ๊ย กูละ กูละ บ่แม่นเด้อ จำคำนี้ไว้เด้อ คือเคยเฮ็ดมาตั้งแต่มื้อแรก เจ้าของจั่งใดก็ต้องจั่งซั้นนะลูกเด้อ เฮาสิเจริญไปหน้าเด้อ จำคำคุณย่าไว้ คนสิเจริญไปหน้าอยู่ดอก ลาวกะรู้จักยิ้มแย้มแจ่มใส ไปลามาไหว้กัน เป็นตาผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นตามีพ่อยกแม่ยกอยู่ดอก
นี่ กระเป๋าสั่นติ
ให้มีแม่ยก ให้มีพ่อยกเด้ออีหล่าเด้อ ให้ได้มาลัยหลายๆ เวลาขึ้นเวที ยิ้ม มีเสน่ห์อยู่ที่ยิ้มนี่แหละ การที่เป็นศิลปินนี่ แม่นไห้อยู่ล่าง แม่นเครียดให้ผู้ใดก็ตามอยู่หลังฮ้าน เวลาออกหน้าเวทีเฮายิ้มอย่างเดียวค่ะ ยิ้มอย่างเดียว การศิลปิน 100 เปอร์เซ็นต์ค่ะ
หุ่นเป็นยังไงแม่
ฮะ
หุ่นเป็นไง เดินเข้ามาเป็นไง
หุ่นนางก็ได้
สุดยอด
ได้ทุกอย่างเลย หุ่นหน้าตาได้ทุกอย่าง นี่ ไม่มีที่ติ
แม่มักแม่จ้าง อันนี้
แม่มักแม่จ้าง
สาธุค่ะแม่ ขอบคุณ
แม่มักแม่จ้าง ตัวบ่ธรรมดาตัวนี่
เดี๋ยวถ่ายของแม่แล้วกัน
ผู้มาพร้อมกันแม่นไผจักคน
ของน้องมาคนเดียวนะ ส่วนเนี้ย
อันนี้มาผู้เดียว
มาเนี่ย
วงสองมีซุมใดแน่ ซุมใหม่
วงสองก็สิมีไอ้น้องมิว แล้วก็ไอ้ก้อยต้น
พีท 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 แล้วก็
พี่โกวิท
โกวิท แล้วก็ไอ้อีกคนนึงก็ พวกสมัครกันเป็นวงหนึ่ง อะไร อา เออ นี่แหละ
อ๋อ
สี่คน วงสองนี่จังเจ็ดคน
แม่น
อันที่ว่าใหม่นั่นดิ ใหม่อยู่วงหนึ่งหรือวงสอง
ใหม่เนี่ยอยู่วงหนึ่ง
วงหนึ่งครับ ส่วนมากประมาณสักจักคนนะ อยู่เจนวงหนึ่ง
เจ็ดบ่
ใหม่ก็สิรุ่นน้องอีหล่าติ
น้อง น้องเนี่ย 13 ปีนึง
รุ่นเดียวกันค่ะแม่ 13 ปี
อ๋อ
เล็กน้อย
ใหม่นั่นก็ดีดอกสวยอยู่
นาน
หน้าตาหุ่นนางก็ใส่ได้ก่อน เบิ่งในคลิปนะ เป็นหมู่กันได้ ไปนำกันได้ มิวนี่อยู่บ้านไหนล่ะ
มาแต่ไสคะ
มิวร้อยเอ็ด
บ่
เด็ก 13 น่ะ ร้อยเอ็ด
มิวก็สิบ่ทันได้ปานใดดอกเนาะ
ครับผม
ประสบการณ์ก็สิบ่ทันหลายคืออีหล่าดอก คิดว่า เออ
น้องเพิ่ง 13 ปี
น้ำหวาน
เออ เออ
ไหนๆ ก็มาแล้วแม่ เพลงที่แม่ชอบที่สุด ได้ฟังลำเพลินให้คุณย่าฟังจักหน่อยด้วย
อันเปิดอัน
ได้ฟังลำเพลินนั่น
ว่าลำเพลินเตยสะเดิดให้
ได้ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินให้คุณย่าฟังด้วย คุณย่าชอบนะ
เอาเกริ่นขึ้นจัก
เกริ่นจักหน่อย เดี๋ยวคุณย่าแนะนำนะ อ่ะ
เออ ฟังเสียงเนาะ คันผู้ใดเกริ่นได้ก็คือโอเคเด้
นั่น
เกริ่น เกริ่น
บ่ต้องเก่ง เอาธรรมดาธรรมชาติไปเลย
ได้ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ มาเต้ยสะเดิดกันดีไหม แฟนๆ หญิงชายมาสายนาน ฟ้อนกันเป็นกลุ่ม มาตุ้มมารุมด้วยใจเบิกบาน มาเต้ยสะเดิด สืบสานตำนาน เปิดผ้าม่านกั้งนำกันดังดัง
ขนลุก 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 เป็นไงคุณย่า
สุดยอด ตั้งแต่แรก ถ้าม่วนนี่คือตั้งแต่เกริ่นเลยค่ะ คันลำเพลินเต้ยสะเดิดเกริ่นได้นี่คือโอเค อันนี้ไม่มีที่ติ
มือ
คุณย่าชื่นชม
นี่
อีหลี
เอาจริงๆ
ไม่มีที่ติเลย การเกริ่น ถ้าเกริ่นครั้งแรกเนี่ย ถ้าเกริ่นได้ก็โอเค ลำเพลินเปิดผ้ากั้ง ถ้าผู้ลางคนก็อาจจะเอื้อนเกินไป ผู้ลางคนก็อาจจะลูกคอเกินไปจังซี้ แบบอันนี้นางสิพอดี อักขระทำนองได้ค่ะ โอเค ขนาดนั้นนางบ่ค่อยได้ว่าแม่นบ่
ครับ บ่
ว่าแม่น
เออ เบิ่งต้นฉบับแล้วแม่นบ่ ฟังต้นฉบับแล้วก็เลยเอามาว่า
แม่น
ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเค
นี่ครับ
โอเค
สุดยอดค่ะ
สุดยอดจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
ย่าชื่นชม โอเค
เดี๋ยวถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปนะ
สุดยอด สุดยอด
อ่ะแม่ นี่ละ ถ่ายรูปนะ สุดยอด หนึ่ง สอง
ฝากเป็นลูกเป็นเต้าละแม่เอ้ย
โอเค
อ่ะ ใกล้ๆ กันหน่อย อ่ะ หลาใกล้เข้ามาอีก อ่ะ ถ่ายรูป หนึ่ง สอง
โอเคค่ะ
นี่ล่ะสุดยอดละ เวลามาไหว้สุดยอดนี่แหละ
ฝากเต้าไว้อีกจักคนค่ะ
จ้า จ้า นี่ล่ะ จำคำมื้อเจ้าของมามื้อแรกเด้อ
นี่ฟังไว้
มันจังสิเจริญ เจริญยิ่งๆ ขึ้นไป เพราะว่าผู้ลางคนคันมากะใหม่ๆ ก็สิประมาณนี้แหละ แต่ว่าโดนไปก็สิคือไก่ฮู้จัก